สูตรคูณแม่2ถึงแม่25ท่องสูตรคูณแบบชา้าฝึกท่องตามจำง่าย 2>, 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5สองส27สองสามหกสองสี่8ดสองห้าสสองหกสเป็นยี่สเป็นย2 2สเป็นย4บ2สามหนึ่งสาสาสองห

สิบสามสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสี่สิบสามสิบสามสิบสองหนึ่งร้อยห้าสิบหกสิบสี่หนึ่งสิบสี่สิบสี่สองยี่สิปสาสี่สิบสองิบสสี่ห้าสหิบสี่ห้าเจ็ดสิบสิบสี่หกปดสิบสสี่เจ็ดเก้าสบปดสิแปดหนึ่งร้สองิบสี่เก้าหนึ่งยิบสิี่สิบหนึ่งสี่สิบ สิบสี่สิบเอ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่สิบสี่สิบสองหนึ่งร้อยหกสิบแปดสิบห้าหนึ่งสิบห้าสิบห้าสองสามสิบสิบห้าสามสี่สิบห้าสิบห้าสี่หกสิบสิบห้าห้าเจ็ดสิบห้าสิบห้าหกเก้าสิบสิบห้าเจ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแปดหนึ่งร้อยยี่สิบสิบห้าเก้าหนึ่งร้อยสามสิบห้า สิบห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบสิบห้าสิบเอ็ดหนึ่งร้อยหกสิบห้าสิบห้าสิบสองหนึ่งแปดสิบิหกหนึ่งหกสสองสาสสองสิสาสี่สิบหสี่หสหห้าปดสิสิหกหเก้าหกสเจ็ดหนึ่งสิบสองหปดหนึ่งยยีหเก้าหนึ่งสส

ยี่สิบเอ็ดห้าหนึ่งร้อยห้ายี่สิบเอ็ดหกหนึ่งร้อยยี่สิบหกยี่สิบเอ็ดเจ็ดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดยี่สิบเอ็ดแปดหนึ่งร้อยหกสิบแปดยี่สิบเอ็ดเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองร้อยสิบยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสองร้อยสามสิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดสิบสองสองร้อยห้าสิบสองยี่สิบสองหนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสองสองสี่สิบสี่ยี่สิบสองสามหกสิบหก

1> 24, 1, 24. 24, 2 24, 3, 24, 4่สิบสี่หนึ่งยี่สิบสี่ย2่สิบสี่สองสี่สิบแปดยี่สิบสี่สามเจ็ดสิบสองย2่สิี่เก้าสิหยี่ห้าหนึ่งยี่สิบยี่หกหนึ่งสิบสยี่ี่เจ็ดหนึ่งหกสยี่แปดหนึ่งร้าบสองยี่เก้าสองยสิหยี่ี่สิบสองสสยี่สิบอดสองรยหกสิบสองสองปดส ยี่สิบห้าหนึ่งยี่สิบห้ายี่สิบห้าสองห้าส2 5ยี่สิบห้าสามเจ็ดสิบห้ายี่สิบห้าี่หนึ่งยหห้าหนึ่งยิห้ายห้าหกหนึ่งห้าสิบ้าเจ็ดหนึ่งเจ็ห้ายี่ดสองร้เก้าสองยห้ายห้าสิบสองหยห้าสอสห้าห้าสิบสองสารอย